สวัสดีครับทุกคน นี่กับผมอาร์ม กับแอดออนครับ ที่แอดออนครับแม่แม่แม่ พูดหน่อยพูดหน่อยแม่พูดหน่อยแม่พูดหน่อย
พูดอะไร
แม่ไม่ขยากพูดโอ้ ละไว้เนี่ยไว้เนี่ยจะตบจะตบใครครับอันนี้ก็คือนักเก็กล่าง ไม่ไม่ไม่ นักเก็กล่างจะตายไม่ได้ เราต้องเอา นี่มาช่วย อุ้ย นักเก็กล่าง นักเก็กล่าง เจ้าแพ้มาฆ่าแกจะ เอิ่มเจ้า ตัวอะไรเจ้าวาเดนก็ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเอ่ม หก add-on นะครับ ว่าตอนนี้ผมจะมาแจก เอาคุยไปแล้วก็แพ้พุ่งเข้ามาคุยแล้วก็โดนตบตายนะครับ เยี่ยมไปเลย วับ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  ไปจะก็นี่เอานี่มา จะไม่พุ่งไปตบไอ้นั่นก่อนนะ เดี๋ยวอ่อนเนี่ยคุณต้องเล่นในมาครับมันจะจุดจุดจุดหนึ่งร้อยขึ้นไปเท่านั้นนะ อุ้ยขวางทาง หรือไม่ก็สองร้อยนั่นแหละเพราะว่ามันจะสองร้อยมันจะนี่ครับ ดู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  ทุกคนดูรอบๆหน้าจอไว้ครับ อ่าเอานี่อะไรไอมา คนดูไอนะครับ คอยมองไอไว้ มันจะโดนหิมะกัดจนตายอะทุกคน แต่มันก็ตายแล้วแหละ ตายยัง อุ้ยนั่นครับมันโดนน้ำแข็งกัดแล้ว โอ้ยน้ำแข็งกัดน้ำแข็งกัด น้ำแข็งกัดครับมาโดนน้ำแข็งกัด เจ็บปวดเจ็บปวด ขวางทางเอาน้ำแข็งเทไปเรื่อยๆให้ไม่ให้มันตาย โดนหิมะกัดเออไม่ใช่มันไม่ใช่น้ำแข็งมันคือหิมะเว้ย อืมอืมอืม นั่นจะตายละ แล้วก็ทับคิวก่อนนะครับ โอเคครับทุกคน เราจะมาดูความสามารถพิเศษของแต่ละตัวกันเลย แล้วก็จะมาบอกเล่านั่นเอง อันนี้ผมไม่ได้ใช้เป็น add-on นะผมใช้เป็นตัวที่ ใช้เป็นตัวเอิมเอิมเอิมที่เป็น cave mode ก็ผมจะใช้เป็น add-on แพะอีกทีนะไม่เกี่ยวนะ เราจะมาบอกให้นะครับนี่คือเจ้าแพะนะครับ มันจะไม่ขุดศัตรูระยะไกลมันจะขุด ศัตรูระยะประมาณนี้ครับ มันจะกลัวศัตรูวิ่งไปนะครับ และให้สังเกตที่คอมันนะครับ เออ ไปห่างกว่านี้มันไม่ขีดระยะนี้หรอก เอาแล้วเอาแล้วครับ มันก็จะงดคอนประมาณนี้แล้วก็ อืมโอ้ไปหนู อะไรวะเนี่ย แล้วก็มาตัวที่สองกันเลยนะครับไอ้วอลเลย์บอลเกอร์สามารถเสกน้ำแข็งได้ครับ อืม ถ้าเสกไม่โดนมันสามารถเคลื่อนน้ำแข็งได้ด้วย เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองอีกตัวนึง เฮ้ยตัวนี้โดนว่ะ เฮ้ยแพ้กระโดดไหมครับเมื่อกี้แพ้กระโดด ไอ้มึงไม่เคว้งอะ ที่มันสามารถเคว้งน้ำแข็งได้นะครับ แต่ไม่ทุ่มอย่างเดียวเลย เคว้งน้ำแข็งให้ดูหน่อย ถ้าเคว้งน้ำแข็งให้ดูจะให้เอมเมอรัลด์เลยอะ เนี่ยเคว้งให้ดูหน่อย โอ้ทุ่มสองตัวเลยเคว้งให้ดูหน่อยเนี่ยเอาเอมเมอรัลด์ไป โอเคไปว่ามันขึ้นน้ำแข็งได้กันแล้วกันนะแล้วก็นี่ครับเจ้าวัวเจ้านักแยกร่างนะครับถ้ามันเจอมันก็นักแยกร่าง แบบนี้นะครับแล้วก็จะมาลุมกระทืบลุมยีหน้ามันนะครับ ปุ้ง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  นี่คือตัวตัวจริงอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเราไปต่อยตัวปลอมก็จะแบบ อ่ะไม่ทำไมมันแตกๆแต่ว่าไม่นับเอฟเฟกต์ นะครับเราสามารถเสกสถานะเอฟเฟกต์ frozen ได้ มันมี frozen ไหม อ่าไม่มี frozen เลย อืม น่าสนุก เราสามารถใส่สถานะพิษ โอ้ทำหนึ่งร้อยได้ใช่ไหม โอ้แล้ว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  โอ้ปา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 มาแล้วครับประชามันนะ โอ้เอาดิเอาดิ ตายยังตายยังตายยัง ตายยัง จะลุมนี้นะแก โอ้โหนี่คือสลามเมนเดอร์นะครับ ตรงนี้จะไม่ชัดเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะครับ มันต้องทำในน้ำหรือเปล่าผมก็น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ เพราะว่ามันก็ดูใช่ดิ แต่ว่ามันก็น่าจะใช่ทำไมว่าเออทำไม
ซื้อฟิวเจอร์ไบแค่ สามพัน นะครับ อุ้ย
พยายามใช้บล็อกที่มองเห็น แม่ผมเปิด TikTok ไปแล้ว แค่ ผมไม่ใช่ TikTok แต่ผมต่อยมันเข้าไป
โอเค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 ของพี่นี่
แต่ผมต่อยมาเดี๋ยวมันก็จะอยู่ โอ้
แปงอย่าเพิ่งมาของลุงแปงลูก ปี
ดีหน้าดีหน้า
รัก
เนี่ยทุกคนเราก็สามารถยีหน้ามันได้
แปงอย่าแย่งหลานอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
โอเค เอามาห่างแล้วทุกคนได้ยินเสียงไหม จะได้ ประมาณนี้แล้วก็ใส่สลาเมนเดอร์ แล้วโบกหน้ายีหน้ามันก็เป็นหนึ่งที จริงๆมันต้องหิวเลือดไม่ใช่เหรอ มันไม่หิวมันไม่หิว โอ้ย ถ้าต่อไปนี้มันจะหิวเห็นไหมล่ะมันน่าจะ เฮ้ยแล้วก็ ผมผมแอดออนนี้ไม่ผมไม่แจกดีกว่า ให้เก็บไปทิ้งลิงก์ผมไม่แจกหรอก นะเอาเป็นว่า เดี๋ยว